สวัสดีครับพบกับ แมทชิงบัดดี้ไฟท์ นิวไดร์ฟ ตบมือหน่อยเร็ว
เอ
เย้
<coughs> ไม่
เห็นอะไรวับวับวับไม่เห็นตรงนี้ไม่เห็นหรอกโอเค
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ชิงนิวไดร์นะครับประจำวันเสาร์ที่ 26 เมษายนนะใกล้หมดเดือนเมษาแล้วร้อนมากๆไม่อยากจะคุยแต่นั้น วันนี้อะไรมาชิงกันมาดูเลยว้า ฮันนาว
ครับดีครับ
ดีครับ
เลเจนด์ครับ
เฮ้ยรีเฟอร์เลเจนด์เขาแล้วชุนเก่านี่กว่าเราเนี่ย
ใช่ครับ
เอ้ย
นั่งที่เดิม
ช็อตเดิม
แล้วก็เล่นเหมือนเดิม
นี่ไกลกล้องหมดแล้ว
กล้องไม่โฟกัสด้วย
เออก็ไม่โฟกัสเลยไอ้ทันละ
สวัสดีครับ
เจอกับ
กล้องครับ
กล้องอ่ะเมื่อกี้พูดถึงกล้องเจอกล้อง
กล้องเจอกล้อง
เจอกล้องเลย
กล้องนั่นอะไรครับวันนี้
คาตานะนักษัตร
คาตานั้นนักสัตว์แกนักสัตว์อีกแล้วเดี๋ยวโดนให้ป่ะ
ใช่เดี๋ยวโดน
เดี๋ยวโดนแล้วเดี๋ยวโดนแล้ว
เดี๋ยวแบริกเข้ามา
โดนทุกอัน
โดนทุกอันเลยนะแก๊งนักสัตว์เนี่ย
ส่งแล้วก็ลิฟส่งน้องกลับบ้าน
ทำทรง มาเราจะต่อกันเลยดีกว่า
อ่ะพี่ขายของไหมอุ้ย
เอา
เราตกเลย
เอาไม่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 
บินไปอวกาศเลย
ไม่เหลืองไม่
บินเลย
เอาไม่เอาไม่ขายของอ่ะพี่ขายของกันเร็ว
เราคอยเราขายของนี่
นี่เริ่มก่อน
ลงกันเลย
อันนี้ก็เป็นของ Overdrive นะครับ
จัดใจ
แลกกษัตริย์ยัง
ใจ
BFORP 01นะครับมี
ยัง
Time Dragon Dragon Swy แล้วก็666คีนะครับ reprint มาในชุดนี้นะครับกล่องละ250 บาทตอนนี้ซื้อได้ทั้งช่องทางออนไลน์และหน้าร้านนะครับช่องทางออนไลน์ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยมา
ครับ
อันนี้ของเมื่อกี้ของ Overdrive นะ Overdrive ครับผม
แล้วก็มีระเบิดตรงระเบิดตั้นมาแล้วนะครับ
นะระเบิดตั้นนี่บอกเลยว่าใครอยากดูว่าอะไรออกยังไงเข้าไปดูกันได้คลิประเบิดตั้นเราลงไว้แล้ว
คลิปชื่อร้านว่า
ร้านกระโดดที่พงระเบิดตั้น BFORP 01
เฮ้ยเดี๋ยว ระเบิดมีใครระเบิดตั้นเหรอ
ไม่
อ่ะเริ่มเลยเริ่มเลย
มันจั่ว
อุ้ยแมวมา
ฮะ
โอ้อยู่นี่ยังมีคนทักมาชวนกูเล่นบาสอีก
จั่ว ติดทำอะไรไหม
เอาเลย
แท็บ
อืม
ไปเกตทำอะไรไหม
อืม
พี่พงเจอที่อยู่ยัง
นี่ขอ
เอาเลย กอก้อน
แบท
อ่ะ
หนึ่ง
แบท
จบ
แบทแปลว่าค้างคาว
ครับผม
แบทเทิลครับ
รอไปเทิร์น
ที่เป็นเตา
ฮะ
ไม่ใช
โท่โทไม่มีใครแก้เลย
คุณ
ขายขี้หน้า
เล่นมุกอ่ะคุณก็นัดกันหน่อย
ขอ โอเค
ไม่ส่งซิกส่งอะไรเลยนะ
อยู่มาเปิดเลยอ่ะ
งงเลยอ่ะ
งงเลย
จังหวะธรรมชาติไง
อ๋อ
เอาไป
ธรรมชาติลงโทษ
ขอ
เอ้ยสงสัย
เมื่อกี้อะไรวะแบท
โอเค
ไปเหงา
อ๋อมันขึ้น
อันนี้ก็ไปลืมปืนเขาอีก
วิเคราะห์เลยทีนี้เรื่องใหญ่เลย
เอาแบบเรื่องใหญ่เลย
อ่ะครับเราอย่าสนใจพวกข้างนอกรอบๆนะ
จั่ว
เรามาดูเกมกันดีกว่าโอ้ย
เอาเลย แอคแท็ก
เคาน์เตอร์
แอทแทก
ทิ้ง
เออ
อืม
อืม อืม มือกี่ใบ
ไม่มีเลเจอร์
สี่ใบ
ยิงงู
อืม
เพื่อ
เทคต่อ
โอ้โห
ก็บัดดี้กิฟเคาน์เตอร์ไม่ได้ 7ใบ
โง่แป้งจริง
คอ คอ
มาอีกแล้วเก่งมาอีกแล้ว
เรียงก่อน
เก่งอะไร
แกงงู
แก๊งสามสาว
ปลากระป๋อง สั่งแม่ครัว
ท่านั้น
ขอจ้างไหมเออ
ไม่
ในตำนาน สนใช่ไงเลเจนด์
ต่อเลย
ยืนเท่าไหร่
โอ้ย6,000
ปลากระป๋องสามสาวเป็นตำนาน
อุ้ย ตีเลย 6,000
เอ้ย
โซกัด
กอดคอกันฟาดรู้จักไหม เอา
ไม่ผิด
ไต่จั่ว
ไว้
เลย
กัน
ตีไม่เข้า
ไม่เข้า
ตีข้างได้ไหมย้ายไหมโอเค
ย้ายมานี่
โอ้โห
ผ่านเทิร์น
สแตนดอร์
ดาบเฟนเท่าไหร่ดาบความจริงเท่าไหร่
5,000
5,000 ครับ
อ๋อ
รู้สึกลำบากครับเห็นหน้าแก๊งสามสาว
จำได้แล้วเมื่อก่อนนี่เล่นยากยากนะ
จั่ว
ทีนี้พอมีอะไรปรับไหมก็เล่นง่ายขึ้น
แท็บ
อืม
เป็นกูด
มารีบเรียนของกันมาแล้ว
ช่วยไง
ไม่ได้คอใหม่
อืม
ไป ทำไม ของพี่มีหลอดอยู่ ไม่รู้เลยไม่รู้
แบทเทิล
อืม
มูไหม
ไม่
ไม่มูอะ
ทำอะไรไหม
ไม่ทำ
โอเค
แต่ทำไม
ข้าง เข้า ใช่ปะ
ทำไม
2,000
3
โอกาส
double attack ข้าง
โอ้
เฮ้อ
ตีให้ตาย
1 double 1 double จบละ
ตีหมูตีให้ตาย
เอ้ยอะไรวะเนี่ย โหดจังวะ
หนึ่งมันไม่ใช่สองอ่ะมันเป็นหนึ่งเป็น double
อืม โอเค
มันได้มี เพชรคนนี้อันดับนี้เราอะ
อืม
อยากให้มีการ์ดโบกี้จังเลยอะ
ใส่
เอาสุดอะพี่
ไซโคนจ็อกเกอร์
อุ้ย
อ่ะ
นักสืบภูโตะ
ดับเบิลไงไซโคนจ็อกเกอร์ไง
อ๋อ
นกเป็ดน้ำ
อ๋อแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะอ๋อแบบธุรกิจมากเลยอ่ะ
นกมาแล้ว
อ่า
อ๋อ
อืม
อ่า
ไปลูก สยอง
ไปเลย
เออ
สยองว่ะ
ผมหายไปได้ผมก็กลับมาใหม่ได้ครับ
แอคแท็ก
แอทแทก
อืม
มูบอก
เอาเลยมุกเอามุกอะไรมุกอะไร
มูเปล่า ตีข้าง
ไต่
ไป
เจ็บลุก
ลุกเลย
ตีกลาง
ตอนลุกเคาน์เตอร์ก่อน
อ่ะ
อืม
ทิ้ง ยิงไก่
เอ้ย
ยิงไก่ทิ้งเลย
อืม
เปิด เบอร์อะไร
ฟ้า
7ครับ
หา
กอก้อน
อ่าฮะ
7
ถ้าไม่เจอ
เจออยู่แล้ว
นี่
เพราะผมเลี้ยงไว้เอาไม่ใช่ <laughs> โดนละโด
เนี่ยโดนแล้วเนี่ย
เขาเวลาไหมเขาเวลาไหม
นสังคมลุมมันเยอะใจเกณฑ์หนึ่ง โซชะ
เดี๋ยวไปสมัครแอคหลุมก่อนรอแป๊บนึง
โอ้โห คนนี้เอาสุด
ถ้าจะแค้นสุดเลยนะ
คนนี้เอาสุดนะ
มาอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ผมสูงเยอะ
ใช่แล้ว
โอเค
แม่สาวคนเดิม
ตีเลย
ตี
โซกัด
โซกราต
ผ่านเทิร์น
สแตนดอร์
เป็นประการที่แข็งแกร่งจริง
จั่ว
เลเจนด์
แท็บหนึ่งเกต
สามพี่น้องกอร์กอน
ไอ้งูต้องตีให้ตาย
ถ้าตีไม่ตายก็เอายาฉีดยุงฉีดเลย
อย่าฉีดยุง
ไวคอนฉีด <laughs> โคตรเก่า
บัดดี้
อืม
บัดดี้ชาร์จ
อืม
มีบัดดี้อยู่ชาร์จ2 gauge buddy gift ง่ายอยู่ฮิว1หน่วย
ว้าว
โอ้
battle
โกง
ทำได้เปล่า
ทำ รายการ
ทำลายกลางเหรอ
มันไม่ออกเลยว่าหมู
แต่เคยฉีดเอาใบก้อนฉีดงูจริงนะ
เยอะแหละแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
5,000 3,000
สับลิงก์6ลุกลิงก์2หน่วย จบเลย
น่าจะ
คือตอนนั้นเราก็ฉีดยุงนี่แหละแต่ว่ามันไปเจองู
ไปฉีดงู
งูก็เลยโดนไปด้วยไปนอนอ้วกกันยุงอยู่
แล้ว
ตรงข้างทาง
ถ้าเราฉีดงูเราจะเจอยุงวะพี่
ฮะ
พาม
อะไรอ่ะ
มันดูเกมปะ
นั่งดูเกมเลยครับ
เอาเทปไหม เอาเทปไหม
เอามันปากใคร โหดจังเลยนะ
มีแต่คนมาก็มีแต่คนโดนมาแต่ก็โดนเหมือนตัวโดนอะมัน
ผมแทงได้หมดอะ กี่โมงไปอุ้ย
แม่งตรงจัง
ทัมมิ่งเหรอเรื่อง
ตี
battle ใช่ไหม
อืม
เคาน์เตอร์ไม่ตาย
โอ
เฮ้ย
เลวัน้ทิน
ย
ทำลายใช่ไหม
3 gauge ทำลาย defense 4,000 ลงไป
หนึ่งใบ
ทุกตัว
เฮ้ย
ลาเบิร์ด
จากนั้นยิง2หน่วย
ยิงด้วย
มีไหม
มีแค่นี้แหละ
เฮ้ย ไม่สนุกเลย
อืม
เหมือนโดนกระทืบอยู่ฝ่ายเดียว
อืมเดี๋ยวก็ทื่อฝ่ายเดียว
นี่มันซ้อมเล่นปะเนี่ย
ลิงก์ตีข้าง
ระเบิด
โอ้โห
ผ่าน
แข็งแกร่ง
เขาเป็นใครครับเนี่ย
ไม่น่าเชื่อ
นั่นสิเป็นใครเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่แบบเขามั่นใจมากอ่ะ
ก็คืออันดับหนึ่ง
โอ้ย
ชาร์จ2
ใช่ เหมือนเห็นนะ <laughs> เหมือนเห็น
มีทางทัศน์ได้ทำกับอีฟ
คอ
อืม
1 gauge
ได้ทำกับอีฟอย่างไร
คอ1 gauge soul charge
อืมมาอีกแล้ว
tap
โทษนะโทษนะโทษนะ
อืม
1 gauge
กระต่ายก็
เช็คก่อน
ไม่สู้
อย่าง แบท
อืม
หมูบับ
มูฟ เดี๋ยวตัวไหนเพียนไหม
ไม่มี มีแต่ double
มูฟ มูฟมูฟ
กลาง
ตายตายตาย
double 1
เอือ
1
กัน
โอเค ชึบ
จัวจัวนะ
สามใบยัง
สาม
โอเค เอาเลย แล้วก็รีมูฟมือหนึ่ง หนึ่งเฮือหนึ่งเฮือ
จ้าจบ
เออ
เย้
แล้วเย้จบแล้
อือ
ว
วันนี้เป็น
ก็1-1
นะ
เออ
1-1แล้วก็ 2-2
ใครล็อกกล้อง
ไอ้ตรงนี้เขายังไม่เคลียร์นะตรง
งงอะไร
ยินดีด้วย กับผู้ชนะนะผู้สัจจะ
ครับผม
นี่
ไม่ใช่
แตกได้ไหมแตกได้ไหม
แค่รอบเดียว
อ๋อได้ครับได้
เฮ้ยแตกได้ด้วย
ให้ไปเถอะ
เสร็จแล้วไหมเหรอ
ฮะ
ยังไม่เคยให้
ยังที่แล้วลืม
อ๋อ
มาเดี๋ยวมาดู กันหน่อยนะครับจริงๆห่วงเหรอ
อาทิตย์ละห่วงไม่ใช่ ไม่ห่วงไม่ห่วงพูดเล่นพูดเล่น
ปากลืม
ห่วงนะห่วงนะ
รีบรีบเล่นแหวน
ห่วงนะเนี่ยห่วงนะเนี่ย
ไม่ทันแล้วมันจบแล้ว
มันเป็นทันมาทันโอเค
เดี๋ยวพอไว้ก่อนนะครับ
ตามมันเลย ให้พื้นรอบมา
นี่นะครับ list ของแชมป์นะครับนี่เรามาไล่เรียงกันหน่อย
ครับ
ตัวนี้เป็นอันติเมโต
ครับผมมังกรทองคำ
มังกรทองคำนะเคลือบทอง
ได้ใช้ไหม
ไม่
อืม
แ
มันยังไม่มีเหตุการณ์ต้องใช้ไง
ฟกนะครับเป็นแฟกน้อง
มินตันครับผม
ตัว buddy เป็นเมดู
เขาใคร
ไม่รู้
ซ่า แล้วก็เป็น buddy gift นะครับ แล้วก็เมดูซ่าใส่
สี่ครับ
สี่ทั้งแก๊งเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับผมแก๊งปลากระป๋อง
ไม่งั้นไม่เก่ง
เล่นไม่ได้
ต่อไปครับม้าเขียว
กวางพี่
กวางใช่ป่ะ
ครับผมกวางพี่
แล้วนี่อะไรอะ
อ๋อ
อ่า
มังกรแล้วกัน
มังกร
มังกรเกาะ
มังกรสักอย่าง
สองใบ
สองใบเท่านั้น
สอง
อันนี้คนไม่มองหน้ากัน
ครับผมคนงอนกันนั่นเองใส่สี่ใบ
สี่ใบ อ่ะ
อันนี้ของ
อันนี้ ตัวเดียวกันใช่ป่ะ
ใช่ครับตัวเดียวกันแต่เป็นฟอยล์ก็ไม่ฟอยล์เฉย
โอเคแค่ โอเค
สูบไป
อันนี้ Black Friday
ต่อไป ลง
โอลิม ใส่ไฟแห่งสุดครับ
อ๋อสุดๆสี่ใบนะครับอาวุธ
กระทา
สี่
กระทา
แข็ง
body charge 3
ครับผมมันนี้จะ สาม
body health 3
ครับผม
ครับ
ไม่ตาย
สาม
3โล่
โลโอลิมปัส
โลแห่งโอลิมปัสสี่
4จอก
จอกสอง
แล้วก็สู้กับมังกร
<laughs> สู้กันก่อน
โอเคก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับจริงๆเอ้ยก็จัดไม่ยากนะ
ใช่ครับ
ของ
บล็อกเดียวเล่นได้เลย
อยู่ที่การเล่น
ใช่ครับผม
ไม่มีก็เนี่ยตัดออกตัดออก
โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก็สนใจสินค้าก็ซื้อได้ทั้งช่องทางออนไลน์และหน้าร้านเช่นเคยครับผมลิงก์ใต้คลิปแล้ววันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ